สวัสดีเพื่อนผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังช่อง HaunT89s นะครับ พอดีมีประเด็นที่คิดว่าน่าจะนำมาเล่าให้เพื่อนผู้ฟังรับทราบในเรื่องของการพำนักพักอยู่ในประเทศเยอรมนีของกษัตริย์ไทย หลังจากที่มีการฉายข้อความประท้วงด้วยโปรเจคเตอร์ต่อเนื่องหลายจุด โดยองค์กร Pixel Helper ซึ่งผู้ฟังหลายท่านก็คงจะได้รับทราบไปแล้วนั้นนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำเพื่อนผู้ฟังที่เคยฟังคลิปสั้นๆของมี่ม่อน แล้วก็ให้ feedback ในเรื่องของเสียงนะครับ ถ้าคนที่ติดตามฟังคลิปของเรามาตั้งแต่แรกก็จะเข้าใจในเรื่องของข้อจำกัด แต่สำหรับผู้ฟังที่เพิ่งติดตามฟังเมื่อไม่กี่คลิปที่ผ่านมานะครับ ผมขอแนะนำให้ใช้ earphone หรือว่าหูฟังเสียบจากโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ เพื่อการรับฟังที่ชัดเจนยิ่งขึ้น กลับมาที่ประเด็นที่พูดไว้เมื่อครู่นี้นะครับ มีสื่อในยุโรปหลายสำนักได้พูดถึงการประท้วงต่อกษัตริย์ไทย เรามาดูที่สื่อนี้นะครับที่มีชื่อว่า Augsburger Allgemeine ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับเขาพาดหัวว่าแคว้นบาวาเรียตอนเหนือ ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับกษัตริย์ไทยอีกครั้ง แล้วก็มีพาดหัวรองว่าพรรคกรีนมีความไม่พอใจต่อกรณีที่กษัตริย์รัชกาลที่สิบ ได้พำนักอยู่ที่โรงแรมหรูในรัฐบาวาเรียเป็นระยะเวลายาวนาน พร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมกษัตริย์คนนี้ถึงได้รับสิทธิพิเศษ พร้อมกับมีเนื้อข่าวต่อมาว่าวิวเทือกเขาแอลป์ที่แสนพิเศษ พร้อมกับอากาศดีๆและโรงแรมสี่ดาว สิ่งเหล่านี้คงเป็นสิ่งที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้จินตนาการเมื่อทำการเช่าโรงแรมแกรนด์โฮเทลซอนนันบิชเพื่อตัวเองและข้าราชบริพารได้เข้าพัก แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีข้อจำกัดเนื่องจากโคโรนาไวรัส ไม่มีใครรู้ว่าวชิราลงกรณ์ได้คาดการณ์ถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นรอบตัวหรือไม่ ที่ผ่านมาไม่มีใครสนใจหรือสังเกตเห็นพฤติกรรมที่เขาทำมากนัก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแบบแฟนซี การให้บริวารต้องคลานเข่าเข้าหา หรือการซ้อมบินและเดินทางไปไหนมาไหนด้วยเครื่องบินโบอิ้งสุดหรูของเขา อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสงสัยว่ากษัตริย์คนนี้ จะมีความประทับใจกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้หรือไม่ เมื่อนักกิจกรรมได้ไปฉายข้อความประท้วงที่โรงแรมและนายอำเภอของเมืองกามิชเพอร์เทนเคเชนได้รับจดหมายขู่และโทรศัพท์ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเวลานี้พรรคกรีนได้พุ่งเป้าไปที่การมาพำนักอยู่ในเยอรมนีต่อรัฐสภากลาง รวมทั้งรัฐสภาแห่งแคว้นบาวาเรีย โดยวิพากษ์วิจารณ์ถึงการได้รับสิทธิพิเศษ เปรียบเทียบกับวลี Extra Sausage ที่ให้กับกษัตริย์ไทย ในขณะที่พลเมืองเยอรมันต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดเป็นระยะเวลายาวนานหลายเดือน อันเนื่องมาจากโคโรนาไวรัส ประเด็นต่อมาคือทางสำนักงานอำเภอของเมืองกามิชเพอร์เทนเคียเชนได้อนุญาตให้กษัตริย์รัชกาลที่สิบได้รับการยกเว้นให้เข้ามาอยู่ที่บาวาเรียนั้นทำให้พรรคกรีนตั้งคำถามต่อกระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลกลางว่าการเข้ามาอาศัยอยู่ในเยอรมนีของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ประมุขของประเทศไทยถือเป็นการพำนักส่วนตัวและทำไมถึงไม่ขัดต่อกฎหมายหรือเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับของรัฐบาวาเรียที่กำหนดให้ทุกคนต้องอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นพรรคกรีนจึงขอทราบความชัดเจนในเรื่องนี้ซึ่งยังไม่มีการตอบหรือให้ข้อมูลใดๆจากทางการเลยนะครับ แล้วก็มีการทิ้งท้ายในย่อหน้าสุดท้ายว่าไม่เป็นที่แน่ชัดว่าวชิราลงกรณ์จะพักที่โรงแรมนานแค่ไหนหรือเข้าพักบ่อยแค่ไหนทั้งนี้กษัตริย์ได้ถือสิทธิความคุ้มกันทางการทูต นอกจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับทางรัฐบาวาเรียก็จะมีการผ่อนคลายมาตรการการกักตัวนั่นหมายถึงว่านักท่องเที่ยวทั่วไปจะสามารถที่จะเข้าพักในโรงแรมได้ตามปกติอีกครั้ง ครับก็เป็นข่าวจากสื่อเยอรมันนะครับเอามาเล่าให้เพื่อนผู้ฟังได้รับทราบความคืบหน้าผมยกมาแค่สื่อเดียวก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเนื้อข่าวก็จะลงคล้ายๆกัน นอกจากนี้แล้วแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชลก็ได้โพสต์ข้อความทาง Facebook ต่อกรณีนี้เช่นกันโดยบอกว่าเป็นบทวิเคราะห์ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเขาเองนะครับที่เขียนออกมาผมขอหยิบเอาโพสต์นี้มาเล่าให้เพื่อนผู้ฟังได้ฟังไปด้วยกันนะครับเพราะถือว่าเป็นข่าวประเด็นเดียวกัน โดยแอนดรูว์ได้โพสต์ว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์แห่งประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับความอัปยศอดสูเพิ่มมากขึ้นทุกวันในประเทศเยอรมนีเมื่อได้มีการตั้งคำถามขึ้นที่รัฐสภาแห่งรัฐบาวาเรียว่าเขาได้รับอภิสิทธิ์ที่อยุติธรรมหรือไม่ในระหว่างวิกฤตโควิด สิบเก้า ถึงได้ใบอนุญาตพิเศษให้มาพักที่โรงแรมหรูโซเนนบิชได้ในขณะที่พลเมืองทั่วไปต้องกักตัวอยู่กับบ้านจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัส โดยแคทเธอรีนา ชอยเซอร์ผู้นำพรรคสีเขียวหรือพรรคกรีนนะครับแล้วก็แนวร่วม เก้าสิบ กลุ่มในรัฐสภาแห่งรัฐบาวาเรียได้ตั้งมติสอบถามอย่างเป็นทางการให้ทางรัฐแถลงตอบมาว่าทำไมวชิราลงกรณ์ถึงได้ใบอนุญาตพิเศษให้มาพักที่โรงแรมหรูโซนบิชได้ในขณะที่พลเมืองทั่วไปต้องกักตัวอยู่กับบ้านจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสทั้งนี้รัฐบาลผู้บริหารของรัฐบาวาเรียนำโดยมาคัสโซเดอร์มีหน้าที่ต้องตอบคำถามของเธอตามกฎหมาย คาทารีนากล่าวเพิ่มเติมอีกว่าอภิสิทธิ์ของกษัตริย์ซึ่งคนสามัญทั่วไปถูกปฏิเสธไม่สามารถมีได้อย่างกษัตริย์ไทยจำเป็นต้องได้รับคำอธิบายว่าเป็นมาอย่างไรวชิราลงกรณ์ไม่ควรได้รับการต้อนรับให้มาอยู่ที่รัฐบาวาเรียเพราะราชาคนนี้มีเรื่องอื้อฉาวถูกกล่าวหาที่น่าเชื่อถือได้ว่าเขาได้ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชน การโต้แย้งถกเถียงเรื่องการมาอยู่ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์มีมาหนาหูเพิ่มขึ้นมากหลังจากที่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้แพร่กระจายขยายการติดต่ออย่างรวดเร็วในภาคใต้ของประเทศเยอรมนี รัฐมนตรีสาธารณสุขของรัฐบาวาเรียได้สั่งห้ามทุกโรงแรมในรัฐให้หยุดดำเนินการการให้บริการทุกๆอย่างต่อกลุ่มท่องเที่ยวเอกชนแต่โรงแรมใดที่จะเสนอให้บริการต่อคนทั่วไปที่เดินทางเพื่อมาปฏิบัติภารกิจอย่างเป็นทางการได้รับอนุญาตให้ยื่นคำร้องต่อข้อยกเว้นนั้นได้และ Grand Hotel Sonnenbich ได้ยื่นคำร้องขออนุญาตดำเนินการต่อไปเพื่อบริการให้การพำนักพักอาศัยของวชิราลงกรณ์และก็บริวารและได้รับการอนุมัติไปแล้ว อย่างไรก็ดีนักการเมืองจากพรรคสีเขียวมาร์การิต เปาเซอร์ได้ตั้งคำถามไปยังกระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลกลางเยอรมนีให้แจกแจงสถานภาพของวชิราลงกรณ์ที่มาอยู่ในประเทศอย่างแจ่มชัด ซึ่งเธอได้รับการบอกเล่ามาแล้วว่ากษัตริย์ไทยมาอาศัยอยู่ในประเทศอย่างเป็นการส่วนตัวไม่ใช่เป็นกิจของรัฐอย่างเป็นทางการจึงควรถือได้ว่าเขาไม่ควรได้รับอนุมัติให้พักอาศัยอยู่ในโรงแรมในระหว่างที่มีการล็อกดาวน์ให้คนกักตัวอยู่ที่บ้านแอนดรูยังได้วิเคราะห์ต่อไปว่ายังไม่มีการคาดการณ์ในอนาคตอันใกล้นี้ว่าวชิราลงกรณ์จะถูกไล่ออกจากรัฐบาวาเรียเนื่องจากการล็อกดาวน์กำลังคลี่คลายตัวและหลังจากอาทิตย์หน้านี้โรงแรมต่างๆก็จะได้รับอนุญาตให้เปิดบริการต่อสาธารณชนได้แต่มันเป็นเรื่องอันสุดแสนที่จะอัปยศอดสูสำหรับวชิราลงกรณ์และรัฐไทยที่เขาได้ใช้เวลากว่า สิบสาม ปีในประเทศเยอรมนีได้มาเป็นที่รับรู้ของผู้คนทั่วโลกแถมกำลังจะเป็นมติที่ถูกตั้งคำถามในรัฐสภาบาวาเรียอย่างเป็นทางการ นักการเมืองในรัฐบาวาเรียกำลังปวดหัวกับการมาพำนักของวชิราลงกรณ์ในตอนนี้นับตั้งแต่ที่มีนักกิจกรรมทั้งชาวไทยและชาวเยอรมันมาจุดประกายเปิดแคมเปญประท้วงที่กษัตริย์ไทยมาพำนักในเยอรมนีโดยในคืนวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาพวกเขาได้ฉายแสงเลเซอร์ไปบนผนังตึกของโรงแรมด้วยข้อความเรียกร้องให้ไล่กษัตริย์ออกไปจากประเทศเยอรมนีนับตั้งแต่นั้นมายังได้มีการปฏิบัติการฉายเลเซอร์ประท้วงอีกสองครั้งที่กรุงเบอร์ลินที่สถานทูตไทยและสถานที่สำคัญของประเทศอีกหลายแห่งรวมไปถึงประตูบรานเดบวร์กอาคารรัฐสภากลางและที่พำนักทางการของนายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลแอนดรูได้รายงานต่อไปอีกว่าแหล่งข่าวจากวงในของวชิราลงกรณ์ในยุโรปแจ้งว่าวชิราลงกรณ์ได้พิโรธโกรธเกรี้ยวสุดสาหัสจากการประท้วงด้วยเลเซอร์บรรยากาศในราชสำนักณเยอรมนีเป็นที่ตึงเครียดอย่างที่สุด บรรดาข้าราชบริพารกำลังถูกเฝ้ามองตรวจตราด้วยความระแวงอยู่ตลอดเวลา สืบเนื่องมาจากการรั่วไหลของข้อมูลภายในซ้ำแล้วซ้ำเล่า การถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนตียังคงดำเนินไปเป็นเรื่องปกติในหมู่ข้าทาสบริวารที่ทำอะไรให้เป็นที่ขัดเคืองใจวชิราลงกรณ์แม้กระทั่งเรื่องจิ๊บจ้อยหยุมหยิมบริวารกว่า หนึ่งร้อย คนถูกส่งกลับประเทศไทยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังจากเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เริ่มระบาดขึ้นในหมู่ผู้ติดตามในวังจากแหล่งข่าวหลายแห่งในกรุงเทพวชิราลงกรณ์ได้สั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปร้องเรียนต่อเอกอัครราชทูตเยอรมันยอร์กชมิดหลังจากที่ได้มีการฉายเลเซอร์ประท้วงที่โรงแรมซอนเนบิทโดยทูตเยอรมันยอร์กชมิดได้รับแจ้งว่าประเทศไทยต้องการให้เยอรมนีให้การคุ้มครองรักษาความปลอดภัยแก่วชิราลงกรณ์และอนุมัติให้เขาได้รับสิทธิพิเศษทางการทูตอย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากว่ากษัตริย์ไทยคนนี้ไปอาศัยอยู่ในประเทศของเขาแบบพักร้อนเป็นการส่วนตัวจึงมีความหวังริบหรี่สักหน่อยต่อข้อเรียกร้องนี้ว่าจะมีใครสามารถที่จะมาถวายรับสนองอนุมัติให้ได้การพำนักที่ประเทศเยอรมนีของเขามันจึงอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วก็เป็นข้อความจากโพสต์ของแอนดรูนะครับเราก็ติดตามกันต่อไปว่าเรื่องของกษัตริย์ไทยจะไปถึงไหนในเยอรมนี อีกเรื่องหนึ่งที่อยากนำมาเล่าในคลิปนี้นะครับเมื่อ สองสาม วันก่อนที่ผ่านมาเพื่อนผู้ฟังที่ติดตาม Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลและแอนดรูแม็กเกรเกอร์มาเชลก็คงจะได้เห็นโพสต์เกี่ยวกับเครื่องบินลำหนึ่งของการบินไทยนะครับจอดอยู่ในบริเวณสวนแห่งหนึ่งและสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับทราบเรื่องนี้นะครับทางช่องก็ขอนำเอารายละเอียดเกี่ยวกับโพสต์นั้นนะครับมาให้เพื่อนผู้ฟังได้ติดตามความเคลื่อนไหวให้ทันสถานการณ์ไปพร้อมๆกันเริ่มแรกที่มีการโพสต์นะครับใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์โดยบอกว่าเป็นภาพถ่ายทางอากาศ จากสวนอัมพรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม จะเห็นเครื่องบินจอดอยู่หลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับคุณแอนดรูก็โพสต์ภาพเครื่องบินที่จอดบนพื้นดินโดยโพสต์ว่าเป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด มีชื่อจดทะเบียนเครื่องว่า เอช เอส ที ดี เค นะครับจอดอยู่ที่บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานสวนอัมพร มีข้อความเพิ่มเติมว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มากที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์สามารถที่จะนำเครื่อง เจ็ดสามเจ็ด จากการบินไทยเอามาตกแต่งสวนของตัวเองเพราะเหตุนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่าการที่การบินไทยกำลังประสบภาวะล้มละลายนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กษัตริย์นักบินได้เอาเครื่องบินมาไว้ที่สวนในวังของตัวเองที่วังสุโขทัยก็เคยมีเครื่องบินเก่าแบบไบเพลนส์หรือเครื่องบินแบบมีปีกสองชั้นจอดอยู่ที่นั่นและที่วังทวีวัฒนาก็มีเครื่องบินแบบวินเทจนำมาจากพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศดอนเมืองซึ่งวชิราลงกรณ์นำมาไว้ที่วังนี้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และล่าสุดก็คือเครื่องบินลำนี้ที่ยังไม่รู้ว่ามีที่มามาจากไหนครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับแอนดรูก็ได้สืบที่ไปที่มาของเครื่องบินลำนี้โดยโพสต์ว่าเรื่องเล่าของนักสืบทำไมกษัตริย์วชิราลงกรณ์ถึงเอาเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ของการบินไทยมูลค่าร้อยกว่าล้านบาทมาจอดกลางกรุงเทพเครื่องบินลำที่ว่านี้นะครับเป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดสาม สามเจ็ด สี่ร้อย จดทะเบียนเป็นชื่อ เอช เอส ที ดี เค แต่ทำไมเขาถึงเอาเครื่องบินมาจอดบนสนามหญ้าหน้าวังสวนอัมพร แอนดรูเลยไปสืบค้นหาคำตอบ สิ่งที่พบประการแรกคือภาพถ่ายบนเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด สี่ร้อย ของการบินไทยลำนี้ ได้มีการทาสีใหม่ มันไม่ใช่เครื่องเดียวกันกับที่เครื่องจดทะเบียนว่า เอช เอส ที ดี เค เครื่อง เอช เอส ที ดี เค นะครับ เดิมมีชื่อว่าศรีสุราษฎร์ เป็นเครื่องบินโดยสารของการบินไทย แต่ถูกขายจำหน่ายออกให้กับบริษัทการบินขนส่งสินค้าของสหราชอาณาจักร ชื่อ West Atlantic แล้วก็จดทะเบียนใหม่หมายเลข จี เจ เอ็ม ซี เค มีการปรับปรุงใหม่เอาหน้าต่างผู้โดยสารบนตัวเครื่องออกหมดนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้า โดยเครื่องบินลำนี้นะครับยังคงบินอยู่ในสหราชอาณาจักร เพื่อนๆสามารถดูตารางการบินได้ตามนี้นะครับ แอนดรูยังรายงานต่อไปว่าหากจะซื้อเครื่องบินใช้แล้วของ Boeing รุ่น เจ็ดสามเจ็ด สี่ร้อย ที่มีอายุประมาณนี้ ก็จะต้องจ่ายเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการวางลิงก์ไปที่เว็บ Controller ซึ่งเป็นเว็บประกาศขายเครื่องบิน โดยที่มีราคาอ้างอิงจากเครื่องรุ่นเดียวกัน และก็อายุของเครื่องบินนะครับแอนดรูบอกว่ากำลังสอบถามไปที่ฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ของสายการบินไทยว่าทำไมเครื่องบินลำนี้ถึงได้มาจอดเป็นเครื่องประดับสวนของกษัตริย์ และทางการบินไทยได้รับค่าตอบแทนอะไรหรือไม่ เนื่องจากขณะนี้สายการบินไทยนะครับกำลังตกอยู่ในภาวะล้มละลาย ผู้ร่วมลงทุนและผู้เสียภาษีชาวไทย มีสิทธิ์ที่จะได้รับคำตอบที่แน่ชัดในคำถามเหล่านี้ แต่ทำไมกษัตริย์วชิราลงกรณ์ถึงได้นำเอาเครื่องบินลำใหญ่มาประดับสวนในวังของตัวเอง แล้วก็ยังทาสีกลบเบอร์ทะเบียนเสียใหม่ ให้เป็นเครื่องลำอื่น เป็นที่รู้กันว่ากษัตริย์คนนี้บ้าเครื่องบิน แถมยังมีเครื่องบินโบราณจอดประดับสวนอยู่ที่วังสุโขทัยและวังทวีวัฒนา แต่ทำไมถึงต้องใช้เบอร์ทะเบียนปลอมกับเครื่องที่วังสวนอัมพร หากจะหาคำตอบต่อคำถามนี้ ต้องย้อนกลับไปดูเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในวันนั้นวชิราลงกรณ์ขึ้นบินเป็นนักบินในเที่ยวบินการกุศลที่บินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ โดยมีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสิบแปด คนที่ได้จ่ายเงินค่าตั๋วจำนวนมาก เพื่อที่จะได้มีโอกาสไปนั่งเครื่องบินที่มีสมเด็จพระบรมขับให้ เพื่อหาเงินในการกุศลช่วยผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม หนึ่งในพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในวันนั้นเป็นหญิงวัย ยี่สิบแปด ปี มีชื่อว่าสุธิดาติดใจ หรือนุ้ย หลังจากที่ได้พบวชิราลงกรณ์ในวันนั้นไม่นาน สุธิดาก็ได้กลายมาเป็นสนมคนโปรด และวชิราลงกรณ์ก็ได้เอาไปอยู่ด้วยที่ประเทศเยอรมนี จากภาพถ่ายในวันนั้นแสดงให้เห็นวชิราลงกรณ์ในห้องนักบิน โดยปรากฏเลขทะเบียนเครื่องบินที่แผงบังคับว่าเป็นเครื่อง เอช เอส ที ดี เค ดังนั้นหากจะหาคำอธิบายที่พอจะเข้าเค้าในเรื่องพิกลนี้ก็เป็นไปได้ว่าตัวกษัตริย์ต้องการที่จะเก็บเครื่องบินที่ทำให้เขาได้พบกับสุทธิดาเป็นครั้งแรกเป็นอนุสรณ์ประดับไว้ในสวนที่พระที่นั่งอัมพรสถานแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เขาเอาเครื่องบินนี้มาเก็บไว้เป็นส่วนตัวเพราะมันถูกขายหลุดออกไปจากมือของการบินไทยแล้วเขาก็เลยเอาเครื่องบินรุ่นเดียวกันมาทาสีใหม่ลอกเลขทะเบียนเก่าให้เหมือนเครื่องเดิมหรือไม่ก็คือเขาต้องการที่จะแหกตาสุทธิดาว่ามันเป็นเครื่องเดียวกันกับลำแรกที่พบประสบรักกันถ้าเป็นเช่นนี้สุทธิดาอาจจะลดความซาบซึ้งใจลงไปหน่อยหากได้ทราบว่ามันเป็นคนละเครื่องคนละลำกันและผู้เสียภาษีอากรชาวไทยรวมไปถึงผู้ร่วมลงทุนของสายการบินที่ได้สูญเงินมหาศาลกับการสลายตัวของการบินไทยคงไม่สู้จะซาบซึ้งใจในตำนานรักของเจ้าฟ้าหากต้องมาเป็นคนควักกระเป๋าจ่ายให้กับความโรแมนติกแสนพิกลของพระราชาในขณะที่ผู้อ่านท่านหนึ่งได้เสนอความเห็นที่น่าเป็นไปได้คือตัวกษัตริย์วชิราลงกรณ์เองอาจไปสั่งให้การบินไทยเอาเครื่องบินศรีสุราษฎร์มาให้เป็นสมบัติของตัวเองเอาไว้ประดับสวนแล้วฝ่ายการบินไทยกลัวหัวหดเกินกว่าจะกล้าแจ้งไปว่าเครื่องนั้นถูกขายไปแล้วเลยเอาเครื่อง เจ็ดสามเจ็ดสี่ร้อย อีกลำมาทาสีใส่เบอร์เดียวกันเป็นการพรางตาปิดบังจะได้ไม่เป็นการขัดใจกษัตริย์หากข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริงกษัตริย์วชิราลงกรณ์อาจจะโกรธเกรี้ยวอย่างสาหัสหากรู้ความจริงเข้าครับนั่นก็คือข้อความโพสต์ทาง Facebook ของคุณแอนดรูนะครับที่สามารถสืบเสาะไขปริศนาว่าเครื่องบินลำที่ว่านี้มีที่มายังไงนะครับเพื่อเป็นการย้อนความจำผมได้หาข่าวเที่ยวบินมหากุศลที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์ในสมัยนั้นเป็นฟ้าชายนะครับได้ทำการบินเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีรายงานข่าวว่าพระบรมโอรสาธิราชฉลองพระองค์ในชุดกัปตันของบริษัทการบินไทยพร้อมด้วยพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์และพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อทำการบินในเครื่องบินเที่ยวบินพิเศษมหากุศลสายใยรักแห่งครอบครัวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและก็จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับสำหรับโรงพยาบาลในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเครื่องบินพระที่นั่งที่จะทำการบินนี้มีชื่อว่าศรีสุราษฎร์เป็นเครื่องบินแบบ โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ดสี่ร้อย มีจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ที่นั่งมีพระบรมเป็นนักบินที่หนึ่งและก็มีกัปตันอัษฎาวุธวัฒนางกูลเป็นนักบินที่สองซึ่งเป็นอาจารย์ที่ทำการสอนในการฝึกบินด้วยกัปตันอัษฎาวุธวัฒนางกูลนักบินที่สองให้สัมภาษณ์หลังจากเสร็จสิ้นการบินว่าพระบรมโอรสาธิราชทำการบินได้ราบรื่นเป็นปกติไม่มีอาการตื่นเต้นเพราะมีชั่วโมงบินเฉพาะแบบ โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ดสี่ร้อย มากถึง หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงโดยหลังจากที่บริษัทการบินไทยมีโครงการเที่ยวบินมหากุศลครั้งนี้ได้เชิญฟ้าชายมาเป็นนักบินและรับสั่งตกลงทันทีส่วนสาเหตุที่เลือกเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ร้อย เพราะเป็นเครื่องบินประเภทเดียวกับเครื่องบินพระที่นั่งและทางบริษัทการบินไทยก็มีเครื่องบินประเภทนี้จึงได้จัดหลักสูตรฝึกบินให้ ตลอดระยะเวลาที่ฝึกบินพระบรมมีใจรักและตั้งใจในการฝึกบินเป็นอย่างมากซึ่งขณะนี้สอบผ่านเป็นนักบินพาณิชย์เอกได้สำเร็จตลอดระยะเวลาสองปีที่ฝึกบินได้ทำการบินไปทั่วประเทศไทย นอกจากนี้นายชุตินทรสุตานนท์หัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินให้สัมภาษณ์ว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจำนวนแปดคนในเที่ยวบินนี้สมเด็จพระบรมทรงคัดเลือกด้วยพระองค์เองโดยพิจารณาจากประวัติบุคลิกลักษณะนิสัยและเคยถวายงานซึ่งพระองค์ตั้งใจจะให้เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่ดีที่สุดหลายท่านคงจะเคยเห็นภาพนี้มาก่อนนะครับผมเองก็เคยผ่านตามาบ้างเช่นกันเพียงแต่ว่าตอนที่เห็นภาพนี้นะครับก็โฟกัสไปแค่ตัวกษัตริย์และก็ราชินีนะครับแล้วก็คิดว่าใบหน้าของราชินีในปัจจุบันดูแตกต่างจากภาพนี้อยู่บ้างนะครับแต่พอไปค้นข่าวแล้วเจอข้อความในข่าวที่เล่าเมื่อกี้นี้พระบรมในสมัยนั้นได้ทำการคัดเลือกแอร์โฮสเตสด้วยตัวเองนะครับก็ถึงบางอ้อว่าไม่ใช่แค่การถ่ายรูปร่วมเฟรมเฉยๆแต่หลายปีหลังจากภาพนี้นะครับหนึ่งในพนักงานต้อนรับของการบินไทยได้กลายมาเป็นราชินีคนปัจจุบันของประเทศไทยเพิ่มเติมจากข่าวนี้นะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นในฐานะผู้ร่วมเดินทางเที่ยวบินพิเศษมหากุศลกล่าวไว้ว่าเป็นครั้งแรกในโลกที่มกุฎราชกุมารมาขับเครื่องบินพาณิชย์แก่ผู้โดยสารเพื่อช่วยเหลือประสบนิกรโดยรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายจากเที่ยวบินมหากุศลครั้งนี้จำนวน แปดสิบ ล้านบาทการบินไทยจะถวายเพื่อเป็นพระราชทานจัดซื้อเครื่องมือแพทย์แก่โรงพยาบาลในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในส่วนของรายได้ แปดสิบ ล้านบาทจากเที่ยวบินนี้นะครับมาจากผู้มีจิตกุศลซื้อบัตรโดยสารราคาคนละหนึ่งล้านบาทจำนวน แปดสิบ คนผู้โดยสารที่มีชื่อในวงสังคมก็อย่างเช่นสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับนายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาสุวิทย์ยอดมณีรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมภริยานายสิทธิชัยภูไคอุดมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพร้อมภริยาชลิตพุกผาสุขพร้อมภริยาพิไลพันธ์สมบัติสิริจากปาร์คในเลิศบุญคลีปังสิริจากชินคอร์ปอเรชั่นประธานชัยประสิทธิ์จากโอสถสภาบรรทูลล่ำซำจากธนาคารกสิกรไทยนวลพันธ์ล่ำซำจากเมืองไทยประกันชีวิตสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์จากกลุ่มเซ็นทรัลชาลอตโทนวนิกจากธนาคารกรุงศรีอยุธยานักการเมืองก็มีอย่างเช่นนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภนายนิพนธ์พร้อมพันธ์ สรุปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นที่กระจ่างแล้วว่าเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ร้อย ที่เป็นของประดับที่วังอัมพรนั้นมีที่มาที่ไปยังไง ถึงแม้ว่าลำเดิมนะครับที่ใช้บินเที่ยวบินประวัติศาสตร์ ระหว่างกษัตริย์และราชินีคนปัจจุบันจะไม่อยู่ในครอบครองของการบินไทย เพราะว่าจำหน่ายออกไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ the king can do anything นะครับ ก็คือกษัตริย์ต้องการที่จะทำอะไรก็ย่อมทำได้ แม้กระทั่งการเอาเครื่องบินลำอื่นนะครับ มา modify ทำชื่อทำอะไรให้เหมือนเครื่องศรีสุราษฎร์ก็ยังทำได้ ถ้าเพื่อนผู้ฟังท่านไหนสงสัยว่าเครื่องบินลำนี้นะครับมาจอดที่สวนนี้ได้ยังไง ในเมื่อมันไม่มีรันเวย์นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้ากษัตริย์ต้องการที่จะทำภาพนี้นะครับ น่าจะเป็นภาพตอนบรรทุกชิ้นส่วนเพื่อเอาไปประกอบ ส่วนนักบินที่ร่วมการบินครั้งนั้นก็คือกัปตันอัษฎาวุธวัฒนางกูลนะครับ ผมได้ไปค้นหาชื่อนะครับ ก็ปรากฏว่ามีประกาศแต่งตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ให้เป็นอธิบดีกรมมหาดเล็ก เก้าศูนย์สี่ นะครับ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ ผมอยากแจ้งอีกอย่างหนึ่งว่าเรากำลังเตรียมข้อมูลที่จะทำคลิปซึ่งน่าจะยาวกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่อยากให้เพื่อนผู้ฟังได้ดูในคลิปหน้านั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะนะครับ ที่จริงแล้วเราก็พยายามที่จะออกคลิปให้บ่อยกว่านี้ แต่ด้วยเหตุว่าติดภารกิจนะครับ กว่าจะมีเวลามาอ่านหรือว่าหาข้อมูลเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร แต่ยังไงนะครับ ถ้าสนใจในเนื้อหาที่เรานำเสนอ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ คลิปที่ผ่านๆมาลุงฮวนได้ช่วยรวบรวมไว้ใน Playlist ของมี่ม่อนนะครับ จะได้สะดวกในการฟัง เพราะช่องนี้คลิปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็กดหาจากแท็บ Playlist หรือไม่ก็ดูได้ที่ใต้คลิปนะครับ ลุงฮวนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ